นุ่นน่ะ
ยัง
นุ่นน่ะ
นอนหลับ
อ้าว มีคนหลับ ยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นุ่นครับ มานี่นะครับ นี่
เออจังว่า
เอาอะไรก่อน
เอาอะไร
วันนี้นุ่นทำอะไร
ไม่ทำได้
วันนี้นุ่นทำอะไร วันนี้นุ่นทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
นุ่นหอมเราตอนไลฟ์สด
อะไรเนี่ย
นุ่นมาหอมเราตอนไลฟ์สด ตอนกลางวันคนลงคลิปเต็มเลย
โอเคขอไปจริง
ไม่ต้องขออภัยครับอันนี้คือ
ใจ
เราก็เลย challenge กลับนะครับ หอมกลับ
โอ้ยห้องแม่เนาะ เขานอนกันหลายคนเนาะ
ตอนนั้นยายนางและนาเนียเห็นไหมนาเนีย
โอ้ยเขาปันกันสองคน
วันนี้ ในโรงละครหนูเดินไปของเขา
เขาปันกันอยู่สองคนเนาะสู่
อืม
เข้ามาหอมผมก่อนนะครับทุกคน ยืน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 
ไอ้ หัวจะโดนอันนั้นแหละ เอา พอกันแม่ มันใช่เวลาไหมเนี่ย
เอ้ย
คนอยู่โอ้สู หนึ่งสองสามสี่คน
และแล้วก็มี เขาเปิดตุงให้นุ่น ด้วย นี่
อืม
ยายเปิดตุงให้นุ่น
เฮ้ยมันเยอะไปหนู
ก็พี่ๆเขาให้อ่ะ ก็พี่ๆเขาให้อ่ะนุ่นก็ขอบคุณพี่ๆเขา นี่รับแล้ว50 ใบ
ทำไมมันเปิดให้อ่ะ
ก็นุ่นไม่ยอมไหล พี่ๆเขาอยากให้รางวัลนุ่นไง
โอ้ขอบคุณครับ ก็ไม่ใช่จริงป่ะเนี่ย
จริง พี่แม่น้อยอ่ะกับพี่กันอ่ะ
โอ้ เนี่ย
ตุงเยอะมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณแม่น้อยด้วยขอบคุณพี่การด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ตุ้งวันพรุ่งนี้
ยายทำอะไรให้น้องนุ่นเลย
แม่มันอยากลงหรือเปล่า
แล้วกำลังจะหลับกันพอดี ได้แล้วเรียบร้อยมันเยอะไปไหมเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
50,000 บาท
ไอ้อ้วนไปไหนอะ
ดีใจดีใจโอเค
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ไปแล้ว
อะไร เดี๋ยวนี้ให้เขาไปคอมเมนต์ดูนะ